ตัวบ่ได้ได้หลายๆกอบ่ที่นี่
เอาทีมงานซอยจุพี่น้อง
บางเหตุงานผู้เฒ่าแม่นานคันแม่นั่น
จุต่อ
คันแม่นเฮาซื้อเนี่ยงัวโตว่างหนึ่ง แล้วเลยเด้ งัวน้อยๆซ้ำมัน ตัวละห้า หกพันตัวละแปดพันเห็นไหม
มันสูงงวดตัวได้หรอก
ได้หลายก้อนในเรียเนาะ
เครื่องต้มก็ได้
เงินเงิน
สุกก็ได้
เงินแปดพันนี่ซื้อเนี่ยเขียงนี่
เทิงสุกเทิงดิบพี่น้อง
ได้ เท่าไหร่
มาเด้อแม่เด้อ
สิบยี่สิบโลติ
หาแม่ผูนตัวอยู่แล้ว
ยังล่ะมันประตูน้อยสิ
แม่หยังคือจังไปเรียนมาแต่ก่อนเดี๋ยวนี้
แล้วก็คำอ่ะ
เอ้ย
หอยแมงภู่แหล้ว
แม่นุ้ย
อืมของมันนี่มันเสียสองจ้ะ
มันไม่ได้กินนี่เขาใส่ยา
อืม
หอยแครงมันคือบ่กินเนี่ย
อันไหน
หอยแมงภู
หอยนางรมนี่สิบ่
แม่แม่
ของอันไหนของซุ้มขายอยู่ตลาดนัดนี่ติ
เอาหมอนลงมาหยังพอ
มันนั่น
เอานอนถ้ากินอันนี้แหละ
มานอนด่วนนอนได้ตื่นหนึ่งเลยเนาะ
นอนหากินบ่
นอนขาขึ้นห้างพุ่นแหล้ว
หอยแข้งแม่งผู้มันจะกิน
ขาขึ้นห่างได้เจ้ามามาเบิ่งเหตุการณ์เกิดขึ้น
ถ้าบริสุทธิ์สดมาอย่างนี้
แม่
มันเขาเอานั่นอันนี้มาส่งใส่นั่นยา
เขาท่านั้นเขาเล่นปวดท้องแห้งยังยังกางกาจังกาสิหลีกทางไหนก็บ่หลีก
เออ คือบ่ตีรถ
ลัดอยู่หั่นติ
คือบ่สุกรถ
สุกลมโลด
เป็นข้าวบ่ที่นี่ ข้าวว่าแย่งกันเข้าห้องน้ำบ่นะ
บ่บ่แม่นเลี้ยงของน้ำเดี๋ยวเราย่างบ่หลีกทางนั่น
เออจักสิไปทางใดติ
ไปทางไหนก็บ่ไป เมาเต็มทางแม่
เราเมาบ่
ตายกูตาย ปากเฝ้าเบิดปากแห้งเบิด
ไปยายรอด ยายรอด
เพิ่นเพิ่นเว้ากับลูกสาวเพิ่นว่าซั่น
ไม่เห็นบอกแบบนี้
เว้ากับลูกสาวก่อนว่าซั่น
ลูกบ่สบาย
สวยยังบ่
มาลูกบ่สบาย
ว่าไงหัน
บ่มีผู้อยู่นำ
รีบออกจากของพญารัต
เออจับเจ้าให้มันกินว่า
บ่ ยังว่าตัว
ป้าป้า
คนละแก้ว
หลอกเกาหลีก็จะเป็นหยัง เกิดเงิน ตอนเวลายางมาสากแล้วล่ะ
ยังมาสาว
ไป
ไปยิ้ม <laughs> ไปยิ้มเจ้าเก่า
สองถามใกล้ๆติบัดนี้
เออ
ไม่หยังนี่เพิ่นว่าติ
<laughs>
เดี๋ยวพอแล้วครับ
อัน
ว่าเลยนะ
นั่นนั่น
นั่นนั่นโอ้ย ขอโทษขอไปได้หลาย
กินหลายเด้อติดคอเด้พะนะ <laughs>
ยิ้มสายเปย์ข่อยเนี่ย
เอาเอากลางเอา
สั่นแล้ว
อันนี้คือที่หมดเลย ครับ เบิ่งเขาจะปั่นกันนะ
นี่ยอมมาหน่อยปั่นเลยไหมเนาะ
โอ้ยมันสิอิ่มก่อนล่ะ ปั้นนั่นปั้นนี่ก็อิ่มทันตัวนี้
นั่นที่ช่างไปเลยจูให้ที่ลาบ
ไหน
นั่น
ลาบไม่ให้ซอยซอยแบบนี้เลย เจ้าละปรุง ข่อยปรุงบ่ได้ข่อยหูอื้อแล้ว
โอ้ ต้องโทษไผนี่ โทษพ่อแหลมติ
ตรวจพอแหลมตัว
กินเบิดปั่นกับพ่อหรอก
อยากบ่งานการบ่สั่งดีให้แต่ทั้งหลังมาเนาะ
ที่ว่ากินนี่กินแก้วหอนบ่ได้
ว่างหันอ้าย
เนาะ
นี่ก็ให้กินนี่กินแก้วหอนบ่ได้
คันกินข้าวนี่
กินแก้วหอนนะ
อีหลีล่ะกิ๊ก
เอาเขาวะ
แม่
เอา
มันสิเลิกดอก
คือ คือ พ่อเฒ่าลูกพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าเอ้ยแม่เฒ่ากับลูกเคยไหม ที่มันนั่งไก่ถึง กองเขาเขาบอลแล้วก็ขึ้น ลูกพ่อยาวอยู่ดอกเนี่ย ว่าเจ้าลูกแขนยาวนะ
อืม
มันตกคำว่าลูกเคยไหม
อืม
เอาแต่กี้คืออยากไอเถอะ
ลูกค่อยยาวอยู่ดอก
กี่เด้อ
แต่กี้คืออยากไอพ่อเฒ่าตอนนั้นพ่อใหญ่แหลมเจ้าอยากไอบ่แต่กี้
มันจะอายเลย
อยากอายแล้วเนาะ
เคยไหมเฮ็ดหยังแหน่ก็ย้านแต่ผิดใจติ ย่างเฮียนก็ยองเอาติ
มันย่างงุมหำหมดเลย
อืม
ปะซอหมดเลย
บัดซุมื้อเขาย้านเจ้าบ่ล่ะพ่อ
เว้ย พ่อพูดแล้วเจ้ากินบ่เหล่า
กินเขาน้ำ กินเขาน้ำปลาเขานั่งสั้นหัวเขาดิ
พอเอาบ่นี่ว่าติ
ลูกเคย ทุกมันลูกเคยนั่งโคตรมาใช่ปะเถา
เอาบ่ <laughs>
ยังแต่บ่เฒ่าบ่ทันได้กุมหำวะ
เคยแม่
ซุมื้อนี้จะว่า คือกันล่ะจะว่าย่าจะว่าลูกไผจะว่าลูกเขยจะว่าพ่อเฒ่า
ก็บ่เอิ้นเด้
แต่
ล่ะติ
อจัง
ว่าแก้วใส่อะไร
ลูก
ใส่เพียนั่นสิ
แม่น
บ่ตรงกัน เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เทิงหาก <laughs> หากผักชี
นี่เด้ปลาอำนาจเพิ่นสิไปใส่นั่นเพิ่น
แก้วฮ้อนบ่
เดี๋ยวฮ้อนบ่ เอาปลาปลาไปปรุงให้ปลาเอา
ลูกข่าง ลูกข่างเฮียนกิก
พูดฝีมือ
อัน
ใช่
ผู้ผัวเอื้อนเอื้อนน้องอัน
เออ
เอื้อนหน้าก็เอื้อนหน้าหน้าเนาะเอื้อนนั่นน้องแม่นไหม ผู้ว่าเป็นลูกไผ่ก็ยังเอื้อนหน้านำนะ
อืม
ก็บ่เอื้อนยาเนาะ
อืม
เอาเกิดอาเด้อเมียบ้านก็เด้อแล้วเนาะนี่ญาติจริงนี่ อาเมียบ้านก็เด้อเพิ่นเอิ้น
ไปสู่เดียวกันได้เนาะก็หมดสมัย
เอิ้นน้ำผัวแม่
เอิ้นนำผัว
เย่
พวกเธอเลยแล้วเนาะฮะเอาหลานไผ่
อืม อืม
ลูกหลานซ้ายเนี่ยหลานซ้ายเขาเอิ้นอาอานะ
อืม
ลูกหลานไผ่ว่าอัน เมียบ้านก็เด้ออาพะนะเออก็ยังใช้ตัวมันยังหูจักความอยู่
โอ้ยเพียไหม
ดีเลย
อันนั้นมันยังดีสิ
แม่น
อืมมันมีอย่างนี้มันบ่ผม
เอาเอาพี่กับพี่กับเบียร์
มันได้นี้มัน ใช่นี้มันบ่ผม
<laughs>
พี่กับเบียร์ดิ
เอามาใส่นี้มันเลย
เอิ้นหยัง เออ ผู้ย่าก็เออ ไปลาไปซั่นติ <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะ
มันหมดสมัยแล้วเนาะ
อืม
<laughs> บ่ได้ถือได้สาเขาดอกเขาบ่รู้จักเนาะ
หน้าดวงหน้าดวงผู้เมียกันหน้าดวงหน้าดวงแล้วมันละ
<laughs> เออ
ดีแล้วเขาบอกว่า
เอาจากแต่ลูกไผ่ก็เอิ้นได้หนึ่งเอิ้นหมู่ลุงพงปลาบุญซุ้มมัน
เงินปลาหมด
ก็เอิ้นป้ากับลุงนะ
อืม
จะว่าไผเป็นไผเนาะเราก็บ่จำบ่ได้เด้
แต่ว่าข่อยถือ อีแม่ข่อยด่าแล้ว
เอาไปจำบ่ได้ดี
เออ
มึงอย่ามาเอิ้นกูยายาอยู่นี่เด้อบ่นะ
จักไผต่อไผเนาะ
กูสิมีลูกน้ำบ้านเขาติแล้วว่ะ แล้วบ่ให้เอิ้นยาได้เด้อีแม่
เย่
มึงสิมาเอิ้นยายาหยังกูสิมีลูกน้ำเตี๋ยวซั่น
เจ้าแต่
กินอยู่บ่
เจ้าอยาสว่าแต่ลูกชายเจ้ายังเอิ้นปู่โอ้เอิ้นพ่อเฒ่า
อยู่ให้
ลุงพะนะ
เอิ้นลุงบ่น่ะ
อืม
<laughs> เอิ้นลุงนำเมีย
พี่ไส้ข่อยเอิ้นพ่อลุง
อืม
พ่อลุงพ่อลุงบ่น่ะมันไผล่ะซั่นดอกพี่ไส้อั่นพี่ไส้แม่
ร้านข่อย
พี่ชายแม่เฒ่า
ร้านข่อยน่ะพาพาเมียเอิ้นข่อยลุงแหม
พี่ชายแม่เฒ่า
นี่เขากลัวเจ้า ที่นี่เหรอเรากลัวที่นี่เหรอเจ้า
บัดนี้ก็เลยว่าอั่นบัดนี้ก็เลยว่าอั่นห่วย เจ้าเอิ้นวางซั่นเด้อลูกเอ้ยเอิ้น
พอแหลมข่อยบัด
พ่อตัวซั่นดอก <laughs> จักแหล้วว่านะ
อืม
เยอะ
เป็นในตับเป็นตะกินมา
น่ากิน
แซ่บบ่พอแหลม
ให้ก็ยำใหม่อยู่
ใช่โอ้ยเนาะ
เห็นกับไฟบ่เล่นเห็นกับแหลมซัก
แหลมสักกะทิ้งเดียว
เดียว
ทิ้งเปีย แม่นแหลมแม่นแหลมเดียวกันบ่กับกับแหลมพญาหนองพญานพดลวาน
บ่แม่นดอก
แม่นแหลมเดียวกันบ่
แหลมนั่นก็มันแหลมมัน
แหลมล้นสังล้นสังไหมพญาหนองเรียนเจ้าเห็นบ่กับพญานพดลนั่นบ่นบักแหลมล้นสังเนี่ยแม่นแหลมเดียวกันบ่
อืม
เอามีดมา
เราซื้อเสียงดังสิ
แม่ใหญ่มีด
มันเป็นคน
เจ้าได้เจ้าได้เบิ่งในตลกเพชรพินท้องบ่
มันเป็นกึก
เออหน้าตามันคือบักแหลมเนี่ยแหลมได้แหลมล้นสังเนี่ยเขาเจ้าเรียนกัน
นี่แปลว่าแหลมนั่นกึกเพราะว่า
เอาเราก็ได้สายยาแหลมมาแต่นั้นดิ
ไม่เป็นกึก
ดิ
เออเราไม่ได้ซื้อเราได้ซื้ออัน เอ้ยยังมาถามพญาแหลมเนาะมันแหลมเดียวกันบ่ซั่นเนาะ
อันนี้เน่า เห็นห้อง
ขอเงิน
อืมขอเงิน
แสดงว่าแหลมเดียวกันบ่แหลมพญานพลกับแหลมเจ้า
นี่เราเอามีซื้อนี่ก็จากเล่าจากแกนั่นแหละ
แหลมล้นสัง
เด้พยุทธแม่
อืม
ครับ
นี่พ่ออาทิตย์กับยุนี่ครบเลย
เอาน้องก้องสวัสดีครับ
มาซื้อเสื้อมาฝากเสื้อเชิ้ตเอาไว้ใส่กับสูท
ครับ ครับ
อ่าตัว
ปาดมาได้จังใด
เอาได้เสือขาวพร้อม
พ่อ
ว่าก่อน
ยุทธ
พ่อใดนี่
เฮ็ดงานอยู่นี่บ่ล่ะ
บ่เอาเงิน
โอ้ย
อ๋อ
โอ้
พอใส่ได้พอได้จำพอได้พอได้บ่
ใส่ได้มันมันต้องมันจะเป็นแนวเดียวกันในคอปกมันแข็งมันใส่กับเสื้อ
ฟรีไซส์บ่
ปา
สูทมันสวย
ดขอบคุณลูกชายบ่น้องก้องบ่
คุณก้อง
แต่ว่าแต่ว่าพ่อพอยุทธเราอีใส่ได้บ่
เปา
เราต้องเลือกเบิ่งใส่
โอ้ เอาขึ้นในสุดนี่งามแท้บัด
ใส่ได้อยู่ดอก
กินข้าวน้ำกันนะลูก
เสืออยู่หมองเดียวกันครับนี่แหละ
ครับ แล้วก็ซื้ออันซื้อสูทมาฝากพยุทธ
บ่
เนี่ยเอี่ยมเสือเอี่ยม
พร้อม
มีสูตรดำบ่
นี่มีมีมี
ของข่อยมันตัวน้อยแหม่
มีพอเราเลือกเบิ่ง สูทดำร้อยห้าสิบบาทหนูซื้อมาราคาทุนเลยหนูไม่เอากำไรนะ
เออ ตัวน้อยตันพอซื้อสามร้อยมันมันฉุกเฉินกันได้
โอ้ยของข่อยของข่อยดีของเขาลายเติบ
พอตันเราซื้อตัวใหม่พอเอาไม่พอแต่มัน
แมนยู
งานมัน
พอดีเลย
อันนั้นนะ
ไม่อันนี้เอามาเอามา
<laughs> พอดีพอดีแบบได้ละจิก
พ่อบ่ต้องกินบ่ต้องกินลาบเด้อมื้อนี้ บ่ต้องกินลาบคันกินนี่คือพ่อใส่บ่ได้เลยเด้พ่อ
นี่
บ่ต้องกินมื้อแลงนี่ว่าเรา
สูทแบบสวยของพยุทธอ่ะ
อืม
นี่
เออคือเราเลยเนาะ
โอ้
มันแบบใหม่มาก
งามงามพี่น้อง
ออกไปอยู่น้ำกันได้นะห่านน้ำกันได้ใส่
ขอบคุณพี่เปากับน้อง
บอเดี๋ยว
สูตร
ก้อง
อันนี้ซื้ออันนี้ซื้อมาฝากพ่อ
ขอบคุณครับครับ ปาดมาเตรียมสูตรไล่ไล่กางเกงเดียวกันเลยตัวนั้น
เอามันก็เป็นเศษ
แม่นพ่อแต่ว่าตอนปิดวงนี่จ่ายพร้อมกันนะครับ
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ตอนแรกก็
ก็ได้
ตอนปิดวงนี่จ่ายพร้อมกันนะครับ
ตอนปิดวง
นี่ครับพ่อเราอยากได้นี่ตัวนี้เหมาะเลยนี่
ว่ากันนะ
โอ้ไม่ต้องแบบคิดอย่างเลยค่ะ
คุณเปามีใหญ่กว่านี้ไหมแต่ว่าตัวนี้มัน
เออบ่มีคลิปดอก
ไม่มี
ก็ได้อยู่
อ๋อเสื้อมันเสื้อขาวบ่
ครับ
เสื้อขาวเจ้าหาเบิ้งอยู่นี่ล่ะ มันก็มีแค่นั้นล่ะ
ใช่ประมาณ
มา
พี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อน
อืม
อันนั้นมันเขิน
พ้อกันใหม่คลิปหน้า
อืม
มันงามกว่าอัน
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
มุเจ้าไปซื้ออยู่อัน ห่างตัว